ดูชิลมากเลยผมก็เลยชิลด้วยนะครับรองเท้าแตะเลยนะฮะตั้งแต่เริ่มทัวร์จนถึงวันสุดท้ายนะครับเอามาคู่เดียว <laughs> พูดเล่นเอามาหลายคู่แต่ว่า นึกว่าจะไปริมทะเลกันเนี่ยเป็นริมชายหาดกันก็เลยแต่งตัวรองเท้าแตะมานะครับ เดี๋ยวไปกันนะฮะเดี๋ยวไปกัน ทึกทึกทึกโอ้โห มันดังไหมไม่รู้ หอนนิดนึง ไม่ใช่นะครับ โอ้โหปีที่แล้ว ใส่เสื้อในกางเกงแล้วป้าจะทำอะไรครับ <laughs> เดี๋ยวก็มีคืออะไร ใส่เสื้อในกางเกงสาระอ่ะ ตังจะได้ไม่หล่นอ๋อใส่กางเกงดีกว่าไหมครับ นั่นไงนั่นไงประจินลวงแล้วนั่นไง <laughs> อ๋อ โอเค ปีที่แล้ว ตอนนั้นมาตอนซิงเกิลใหม่ออกพอดีได้สอนท่าเต้นกันทุกคนแล้วใช่ไหมครับ คิดว่าคนมาครั้งแรกน่าจะเต้นได้แล้วเพลงนี้อยากจะมาไหมนะครับอยากจะเห็นทุกคนทำท่าด้วยนะฮะช่วยกันด้วยนะครับผมฟังกันเลยฮะ จำได้ไหมครับ